ชื่อว่ามะม่วงมันศาลายาบอกเลยนะว่าชื่อเนี้ยไม่ได้ได้กันมามั่วๆ มันมีที่มาของมัน มาวันนี้จะเล่าให้ฟัง
และเรื่องก็มีอยู่ว่าตาบัวกับยายเล็กเนี่ยแกเป็นคนศาลายา วันหนึ่งแกก็เกิดไปเอาเมล็ดของมะม่วงเทพรสที่แกปลูกไว้ในสวนเนี่ยตั้งใจจะมาเพาะเพื่อทำพันธุ์ไว้ และแกก็เอาเมล็ดของมะม่วงเทพรสเนี่ยไปเพาะไว้ในสวนที่ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้อยู่ วันดีคืนดีมะม่วงเทพรสที่เพาะเอาไว้โตขึ้นมาก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น เพราะมันกลายเป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามะม่วงพันธุ์ใหม่ที่ได้เนี่ยกลายเป็นมะม่วงมันที่รสชาติดีมากๆตาบัวเนี่ยแกก็เลยไปชวนเพื่อนของแกที่ชื่อตาเหลิมที่มาจากตลิ่งชันเนี่ยมาให้ลองกินมะม่วงพันธุ์นี้ดูตาเหลิมก็มาจากตลิ่งชันแล้วบอกว่าโอ้โหนี่มันมะม่วงอะไรเนี่ยทำไมมันรสชาติอร่อยขนาดนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตาเหลิมก็เกิดหัวใสขึ้นมาว่าโอ้โหถ้ามันอร่อยขนาดนี้นะถ้าเขาเอาไปทำพันธุ์แล้วเอาไปขายที่ตลิ่งชันจะต้องโด่งดังมากแน่ๆเลยตาเหลิมก็เลยบอกตาบัวว่าเฮ้ยตาบัวกิ่งพันธุ์ทั้งหมดทั้งสวนเนี้ยเท่าไหร่ฉันขอเหมาไปตลิ่งชันทั้งหมดเลยตกลงตาเหลิมเนี่ยก็เลยได้เหมามะม่วงมันพันธุ์ใหม่ที่ตาบัวเพาะได้เนี่ยไปหมดเลย แล้วแกก็ไปขยายพันธุ์ต่ออยู่ที่ตลิ่งชัน ตั้งชื่อให้มะม่วงมันพันธุ์ใหม่ชนิดนี้ว่ามะม่วงมันศาลายา หลังจากนั้นคนก็โจษจันกันมากเลยว่ามะม่วงมันศาลายาของตาเหลิมเนี่ยเป็นมะม่วงมันที่รสชาติอร่อยมาก เพราะเป็นมะม่วงที่มีครบรสทั้งเปรี้ยวหวานมัน และที่สำคัญมะม่วงพันธุ์นี้เนี่ยยังเป็นมะม่วงที่เป็นทวายออกทั้งปี รสชาติดีดีกินดิบก็โคตรจะมัน กินสุกก็โคตรจะอร่อย
และนี่ก็คือที่มาของมะม่วงที่มีชื่อว่ามันศาลายา หลายๆคนที่ฟังอาจจะรู้สึกว่าตาเหลิมเนี่ยโคตรที่จะเอาเปรียบตาบัวเลยถูกปะ เพราะมะม่วงพันธุ์นี้เป็นมะม่วงที่ตาบัวเป็นคนเพาะได้ แต่ตาเหลิมแกเนี่ยเกิดหัวใสแล้วแกก็ชุบมือเปิบด้วยการเอามะม่วงของตาบัวเนี่ยไปตั้งชื่อใหม่กลายเป็นมะม่วงที่มีชื่อว่ามันศาลายา หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้โด่งดังไปทั่วทั้งประเทศเลย ใครๆที่ต้องการมะม่วงพันธุ์นี้ก็ต้องตรงดิ่งมาหาตาเหลิมที่ศาลายาเท่านั้นถึงจะได้มะม่วงมันศาลายาของแท้เอาไปปลูก เรียกว่ามะม่วงพันธุ์นี้ได้สร้างเม็ดเงินให้กับตาเหลิมเนี่ยรวยแบบไม่รู้เรื่องไปเลยแต่ในทางกลับกันวันนี้เนี่ยครูก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดให้ทุกคนลองมองอีกด้านนึงว่าวันนี้เนี่ยของทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ยมันจะเกิดเป็นคุณค่าและมีมูลค่าขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องอยู่ในมือของคนที่เห็นคุณค่าเท่านั้น การที่มะม่วงมันศาลายาเนี่ยเป็นมะม่วงที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังขึ้นมาได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตาเหลิมเนี่ยเห็นคุณค่าและมูลค่าในมะม่วงพันธุ์นี้เลยเอามะม่วงพันธุ์นี้เนี่ยไปขยายพันธุ์ต่อแล้วทำให้เป็นที่รู้จักโด่งดังไปจนทั่วประเทศเหมือนทุกวันนี้เพราะถ้าวันนี้มะม่วงมันชนิดนี้เนี่ยยังอยู่ในมือของตาบัวเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่เกิดมะม่วงมันพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่ามันศาลายาที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็เป็นที่โด่งดังรู้จักกันทั่วประเทศเหมือนทุกวันนี้เพราะบางครั้งเนี่ยการที่คุณอยู่กับสิ่งนั้นมานานอยู่จนชินมันอาจจะทำให้คุณละเลยแล้วก็มองข้ามที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่อยู่ในมือคุณก็ได้คุณจงอย่าละเลยแล้วก็มองข้ามสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณเพราะมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นคุณค่ากลายเป็นเม็ดเงินแล้วก็มีมูลค่ามหาศาลให้กับคุณก็ได้ ฝากไว้ให้ทุกคนค่ะ ใครก็ตามที่อยากได้มะม่วงพันธุ์นี้ ก็ไม่ต้องไปตามหาที่ตะเลิมแล้วนะ เพราะแกตายไปนานมากแล้ว แต่ถ้าอยากได้มันสารยาแท้ๆเนี่ยก็ต้องเกษตรมนตรีเลย เพราะเราเนี่ยคือคนสารยาแท้ๆ เพราะเราเป็นเจ้าเดียวเท่านั้นในตลาดที่สามารถจัดส่งมะม่วงไซส์ยักษ์ตั้งแต่ สอง เมตรถึง ห้า เมตร ไปถึงหน้าบ้านคุณได้ภายใน หนึ่ง วันเท่านั้นค่ะ ด้วยรักจากใจค่ะ เกษตรมนตรีศิวลีอริยเมตไตร
Never was a leader, never had a thing for fairy tales, not really a believer. Uh-uh. Small voice in the choir, guess I never did know myself, get my heartbeat quiet. No, but then there was you, then there was you, yeah, then there was you, pulled me out of the crowd, you were telling the truth, you were telling the truth, yeah. I got something to say now, 'cause you tell me that there's no way I couldn't go. Nothing.